สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 19 มิถุนายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ค่ะ จบเป็นแท่งเขียวค่ะเทรดเดอร์ เมื่อวานจบเป็นแดงวันนี้จบเป็นเขียวนะคะ แต่เป็นเขียวที่สั้นกว่าแดงนะคะ แต่ว่ากราฟนั้นดูเหมือนว่ามีแรง buy เข้ามา pattern ของกราฟนะคะตอนนี้กำลัง sideway นะคะอยู่ที่ area แนวรับค่ะ ในส่วนของ high ฝั่งด้านบนยังไม่ได้สร้าง high ใหม่ในส่วนของ time frame day นะคะ แล้วก็ในส่วนของ H4 เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน H4 นั้นต้องบอกว่าอยู่ area zone area แนวต้านของ H4 นะคะ ถ้ากราฟวันนี้มีแรงมากพอจะสามารถดันราคาขึ้นได้ ในส่วนของฐาน H4 นั้นมีการยกค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็มีการบีบโค้ชแพมคาดการณ์ว่าวันนี้น่าจะเลือกทางนะคะสำหรับกราฟทองคำเป็นการบีบค่ะลักษณะของกราฟบีบแบบนี้นะคะกำลังจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งยาวๆนะ วันนี้ถ้ากราฟทองมีแรงยืนเหนือราคา 2340 ขึ้นไปได้ แสดงว่ากราฟยังเลือกเทรนขึ้น และมีโอกาสราคาขึ้นต่อ แต่ถ้าวันนี้ไม่สามารถยืนเหนือได้ค่ะ อาจจะมีการกดราคาลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้กราฟจบเขียวสั้นกว่าแดง มีแรง buy ถ้า buy ต้อง buy แนวรับนะคะ buy ต้อง buy แนวรับถามว่าแต่ว่าต้องดูก่อนนะ เพราะว่าค่อนข้างมีแรง buy นะถ้าสมมติว่านะคะไม่มีแรงปุ๊บก็อาจจะนะดันราคาขึ้นไปหมายถึงว่า ถ้ากราฟมีแรงซื้อเข้ามา แล้วก็ทุกตลาดเห็นด้วยจะสามารถยืนเหนือได้ เวลากราฟบีบสามเหลี่ยมต้องเทรดด้วยความระมัดระวังสิ่งหนึ่งถ้าสมมุติว่าในช่วงของเช้าอาจจะให้กราฟวิ่งทำทางไปก่อนทำทางหรือสร้าง pattern การขึ้นไปก่อนนะคะเช่นสมมติว่าถ้าเขามีแรงขึ้นปุ๊บก็ปล่อยให้ขึ้นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยหาจุดเข้านะลักษณะของกราฟแบบนี้นะไปดูที่ time frame H1 ค่ะ เมื่อดูที่ time frame H1 จะเห็นได้ว่ากราฟนะคะมีการ sideway ในส่วนของเมื่อวานนะคะตรงนี้มาเจอ area แนวรับใน time frame H4 นะคะมีการราคาขึ้นตลาดอเมริกามาปุ๊บซื้อกลับในช่วงเช้าภาคบ่ายนะคะเอเชียยุโรปนะคะลงมาแล้วก็ในส่วนของตอนเย็นก็มีการซื้อกลับแบบนี้เลยนะรูปแบบของกราฟตรงนี้นะคะอยู่ที่ว่าถ้ากราฟยังไม่มีแรงขึ้นจะโยกลงมาข้างล่างนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้นะ ฟังดีๆ วันนี้ถ้ากราฟนะคะไม่ต่ำกว่าราคานี้ หมายความว่าถ้ากราฟมีแรงฝั่ง buy จะมาที่ราคานี้แล้วดันราคาขึ้นต่อ 2 ถ้าทะลุราคานี้ได้จะกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นะคะมีการโยกเล็กน้อย แล้วก็กดราคาลง กรณีกราฟเป็นสามเหลี่ยม เราอาจจะให้เขาวิ่งแสดงทิศทางไปก่อนก็ได้นะคะในตอนเช้า แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจุดเข้าทำกำไร เพราะว่าถ้ากราฟตอนนี้คือถ้าดูใน H1 เนี่ยยืนเหนือต้านได้แล้ว แต่ว่าชนต้าน H4 ถ้าชนต้าน H4 ถ้าเขามีแรงซื้อมากพอจะสามารถยืนเหนือได้ ยืนเหนือ 3233 ปุ๊บ มีโอกาสไปที่ 42 และถ้า 42 ในส่วนของตลาดเย็นนะคะ เห็นด้วยปุ๊บก็อาจจะโยกขึ้นไป ถ้าสมมติว่าขึ้นไป 42 นะคะ อาจจะมีการย่อแล้วขึ้นต่อนะคะ อาจจะเห็นกราฟ day จบด้วยเขียว ถ้าสมมติว่าขึ้นไปจริงนะ ก็จะมีการย่อแล้วขึ้นต่อแบบนี้ มันจะเป็น pattern นะคะ เป็นรูปแบบการวิ่งและทิศทางของเขา แต่ถ้าเขาไม่สามารถยืนเหนือฝั่งด้านบนได้จะกลับลงมาด้านล่างอีกครั้ง แล้วอาจจะย่อแล้วก็ดันราคาลงต่อนะคะ วันนี้กราฟบีบสามเหลี่ยมนะคะ ต้องดูทิศทางของเขาดีๆนะคะ ในส่วนของโซนที่จะไปจะมี 4241 4241 นะคะ 4241 คือโซนนี้ คือกราฟไม่ชัด day จบเขียวจริง แต่ไม่สามารถยืนเหนือแท่งเมื่อวานได้ เนื้อเทียนคือแบบว่ายังกักอยู่เลย ดังนั้นก็ต้องให้กราฟแสดงทิศทางก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันพุธที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2567 คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปสำหรับ VIP เดี๋ยวมีนะคะ อัปเดตความรู้เฉพาะ VIP อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟนะ โดยใช้แท่งเทียนในแต่ละ time frame มาไล่เรียงกัน แล้วรู้ทิศทางของกราฟจะไปนะคะ แล้วให้แผนการเทรดที่ชัดเจน แต่ในช่วงเช้านี้ก็แพมให้ทิศทางของกราฟไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวนะในภาคบ่ายอาจสามารถติดตามไลฟ์แล้วก็ตอนเย็นสามารถติดตามไลฟ์ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ได้ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไป มีวินัยมีกำไร สวัสดีค่ะ